คุณผู้ชมอยู่กับฟาดข่าวบันเทิงค่ะ แขกรับเชิญของเราวันนี้โอ้โหบอกเลยจากใจเลยว่ารอคอยมาก เพราะเรื่องราวของธุรกิจออนไลน์ เรื่องราวการขายออนไลน์ตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆค่ะ วันนี้เราโชคดีมากๆค่ะ เพราะว่าบุคคลท่านนี้คือ IT Expert ค่ะ เรียนเชิญเลยแล้วกันค่ะ คุณธนโรจน์ทิติจริยวัฒน์ค่ะ หรือคุณอ๊อฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โห
IT Expert ดูพูดถูกปะ
ครับ ถูกต้องครับ
มันคือมาจากไหนคำนี้ค่ะ
ครับก็ต้องบอกครับว่าจริงๆอะครับเดิมผมเนี่ยครับก็คือที่บ้านเนี่ยฐานะยากจน
ค่ะ
นะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเล่นคณะงิ้ว
อืม
โอ้
พี่ตุ๊กกี้เคยดูงิ้วไหมฮะ
เคยดู
เคยดู
เคย
ค่ะ
ชอบมาก
ดูเนาะนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ลำบากมาก
เคยดูเคยดู
ครับ
ก็คุณพ่อคุณแม่สอนเสมอครับว่าต้องตั้งใจเรียนนะลูกโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคนผม
ค่ะ อืม
นี่
ก็ตั้งใจมากครับก็ศึกษาเรื่องธุรกิจเนี่ยครับออนไลน์มานานเลยตั้งแต่เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์เด็ก
อืม อ๋อเห
โอ้
นะฮะช่างซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์ด้วย
รอ โอ้ดู
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ทำงานนะครับประจำเนี่ยมาเกือบ10 ปีครับ
ค่ะ
อืม
นะครับก็ได้เงินก้อนหนึ่งก็มาเก็บเงินนะครับมาทำธุรกิจที่ตัวเองชอบ
ค่ะ
ครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยจบทางด้านคอมพิวเตอร์ด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ครับจบปริญญาตรีด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็ปริญญาโทด้านคอมพิวเตอร์ก็เปิด
อืม
อืม
ธุรกิจร้านคอมเลยครับ
อ๋อเหรอ
นะฮะใช่ครับก็เปิดร้านคอมร้านเน็ตร้านโทรศัพท์มือถือไม่ได้เปิดเล็กๆนะครับก็ค่อยๆเปิดทีละ 1สาขา2สาขา3สาขาก็เปิดทั้งหมด6สาขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจร้านเน็ตบูมมาก
อา
บูมมากบูมมากจริง
ครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้ว
อาใช่
ก็เลยเจ๊งครับ
แล้ว
แต่มีหนี้ประมาณล้านหนึ่ง
โอ
อุ๊ยแล้วอยู่ดีๆทำไมพลิกวิกฤตจาก1ล้านกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้าน
้
ครับก็ต้องบอกครับว่าโชคดีมากๆครับเพิ่นว่ามารู้จักโลกออนไลน์แหละครับก็เลยได้เข้ามาศึกษาในคอร์สเรียนนะครับราคาประหยัดนะ
ค่ะ
อืม
ฮะตอนนั้นเนี่ยเข้ามาเรียนในคอร์สเรียนออนไลน์ครับเรียนเสร็จปุ๊บนะครับก็เอาความรู้นะครับบนโลกออนไลน์เนี่ยครับมาต่อยอดกับธุรกิจ
ครับ
นะครับก็ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ทำธุรกิจเดิมเนี่ยก็คือเจ๊งแล้วใช่ไหมครับก็เลยไปทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายของออนไลน์
ค่ะ
อ่
อืม
ก็เอาสินค้าแถวบ้านเราเลย
า
เออ
มาขายไลฟ์สดขาย
ใช่ครับมีอะไรดีก็มาขายตอนนั้นเนี่ยเอาตะกร้าหวายครับ
ครับ
อ๋อ
อืม
มาศึกษาโลกออนไลน์เสร็จปุ๊บก็เอาตะกร้าหวายเนี่ยมาขายบนโลกออนไลน์ก็ทำให้ตัวเองครับมีรายได้เดือนแรก100,000เลย
อืม
อ๋อเหรอ
โอ
ครับ
้
โอ้โฮเดือนแรก 100,000เดือนต่อไปประมาณ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็จากนั้นก็ทำธุรกิจออนไลน์นะครับมาทั้งหมด3ปี
ค่ะ
อืม
นะครับก็มียอดขาย100ล้าน
ใช
ถึงเป็นอายุน้อยร้อยล้านอย่างที่ใหม่
่ อืม
ใช่ครับ
บอก
ใช
ถูกต้องครับคราวนี้ก็เลยเอาความรู้เนี่ยครับมาสอนนะครับ
่
ค่ะ
ค่ะ
จึงเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ ในราคาประหยัดครับผม
ถามนิดนึงค่ะอาจารย์อ๊อฟค่ะคือปกติอย่างเงี้ยออนไลน์เนี่ยแต่ก่อนเนี้ยมักจะแบบแผ่วๆแต่ตอนเนี้ยมันปังขึ้นได้ยังไง
ครับ ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าทำไมถึงปังนะครับในยุคสถานการณ์โควิดณปัจจุบันเนาะ
อ๋อ
ใช่
ครับก็เนื่องจากว่า 90% เนี่ยคนโดนผลกระทบโควิด
ใช่
อืม
มากๆเลยคนส่วนใหญ่ก็พยายามนำร้านของตัวเองนะฮะขึ้นบนโลกออนไลน์
ใช่ ค่ะ
อ่า
แต่สังเกตไหมครับว่าใน 20% เนี่ยคนก็เข้าใจว่าอ้าวแล้วตอนนี้เวลาเราจะมาขายออนไลน์เนี่ยมันจะทันกับคนอื่นได้ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะพบตัวเลขจริงๆเลยครับเพราะว่า 80% เนี่ยเป็นผู้ซื้อ
ค่ะ
อืม
สังเกตไหมครับวันที่10เดือน10เนี่ยนะฮะเกิดอะไรขึ้น
มาโอ้โฮกดกระจาย
มาเลยตึ้ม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 เลยอืม
<laughs> ช้อปปิ้งกันเก่งมากนะครับ
อา
ใช่
ยอดขายเนี่ยจึงเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยช้อปปิ้งนะ
อา
อืม
ฮะแต่ 20% เนี่ยยังเป็นผู้ซื้ออยู่นะครับเราจึงจำเป็นต้อง
อา
มีความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ครับมาทำต่อยอดในธุรกิจนี้ครับ
อืม
เอาใหม่ถามนิดนึงสมมุติว่าใหม่ยังไม่เคยทำในเรื่องของออนไลน์เลย
อืม
ครับ
เราจะทำยังไงให้ขายได้ปังให้แข่งกับแม็กกี้เขาได้อะ
เออเออเออ
ครับ นะครับจริงๆนะฮะคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าจริงๆอ่ะเวลาเราจะเรียนรู้อะไรบางอย่างเนี่ยยกตัวอย่างครับเหมือนเราจะเรียนว่ายน้ำ
เออ
ครับ
ถามว่าแน่นอนครับอยู่ๆเราไม่เป็นว่ายน้ำเลยเราอยู่เราโดดลงสระปึ้มตาย
อืม จมนะ
จมน้ำ
ไหมฮะ
จมค่ะจมเลย
สิฮะอ๋อ
<laughs> จมเลยจริงฮะแต่เอาใหม่นะ
อืม
อืม
ถ้าผมอ่ะลงไปสระก่อนผมเป็นแชมป์โลกเลยแล้วก็ลงสระก่อนแล้วก็ลงไปปุ๊บแล้วก็พี่ตุ๊กกี้ก็ใส่เสื้อ
อ่าอ่า
ชูชีพ
ชูชีพอ๋อ
ชูชีพแล้วมาเกาะหลังผมแล้วก็ค่อยๆว่ายคิดว่าเป็นไหมครับ
เออ เป็น
อ๋
เขาบอกว่า
เดี๋ยวก็เป็น
อ
เวลาการทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะที่จะประสบความสำเร็จนะครับในการค้าขายเลยเขาบอกว่าคนเก่งเนี่ยจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง
อืม
ที่เราเคยผ่านมาแล้ว
ใช่แต่คนฉลาดเนี่ยนะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น
อ่ะจริงจริง ถูกต้อง
นะฮะแต่คนฉลาดกว่าเนี่ยจะเรียนรู้จากประสบการณ์คนสำเร็จวันนี้
อ๋อ
อืม
เราอยากจะเก่งเรื่องอะไรเราก็ไปต้องหาคนที่สำเร็จในเรื่องนั้นครับมาสอนเรา
อืมอืม เอาเราถามหน่อยว่าทำไมอาจารย์อ๊อฟคะทำไมเราถึงเกิดคอร์สนี้ขึ้น
อืม
ครับ
ทำไมคิดยังไงถึงมาสอนคนเอาพูดง่าย
ค่ะ
ก็ต้องบอกจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับเมื่ออดีตเนี่ยเราเป็นหนี้ไงพี่นะครับ
ค่ะ
ๆอ๋อ
เราเป็นหนี้เสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าถ้าวันใดหนึ่งวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าการให้ทุกอย่างเนี่ยเราไม่สามารถให้เงินทุกคนได้
อืม
ค่ะ
โอ้เยี่ยม
แต่ถ้าวันนี้ครับเราได้ให้ความรู้ได้เนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเอาความรู้ของเราเนี่ยไปต่อยอดแล้วเกิดผลลัพธ์ได้
เยี่ยม
อื
ก็เลยเปิดเป็นคอร์สอย่างนี้ขึ้นมานะ
ม
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นความเก่งความฉลาดแล้วก็ความประสบความสำเร็จอยู่ในตัวของอาจารย์อ๊อฟคนเดียวเท่านั้น
ถูกต้องครับ
เวลาสมมุติว่าอยากจะเรียนเขาสอนอะไรบ้าง
ครับในคลาสเนี่ยครับจะสอนทั้งหมดก็คือผมเอาสอนจากประสบการณ์จริงเลยพี่ทั้งหมด3ปีของผมที่ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม ครับ อืม อืม
ค่ะ
จากประสบการณ์ของการทำธุรกิจ IT เนี่ยมาทั้งหมดรวมๆแล้วเนี่ยประมาณเกือบ12ปี
อืม
แต่เอาประสบการณ์เนี่ย3ปีมาย่นย่อยเหลือแค่3วัน
ฮะ
อ๋อ
แล้วมันจะรู้เรื่องไหม
ครับมันเป็น shortcut ไงพี่คล้ายๆเหมือนอย่าง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
นี้ครับเหมือนเวลาเราเข้ามาเรียนในสมมติเราอ่ะแน่นอนครับบนโลกออนไลน์เราไปเรียนรู้ได้เลยจริงไหมครับในเว็บไซต์ก็ดีใน
อ่า
ใช่ใช่
YouTube ก็ดีแต่มันเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร
นั่นสิ
อ่า
เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้น 1 2 3ยังไงนะครับในคอร์ส3วันเนี่ยมันจะเป็น
อืม
step by step
เป็น
ค่ะ
เราใช่ครับเราเรียกว่าวิชาทำมาหากินเลยนะครับ
ของลำดับของเขาไปเลยอืม เออ
อ๋อ
วิชาแรกที่เราต้องรู้เลยคือทำร้านค้ายังไงครับให้ปังและดังบนโลกออนไลน์ทำยังไง
โอ
เอออันนี้สำคัญ
้
ครับ
สำคัญ
อันนี้สำคัญมาก
สังเกตไหมครับเวลาเราอยากได้อะไรเนี่ยสมมติเราจะซื้อของอะไรบางอย่างเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องไปถามเพื่อนบ้านสมัยก่อน
ถูกค่ะ
เออ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเรา search บนโลกออนไลน์
แค่พิมพ์
อ่า
search เสร็จปุ๊บถ้าเจอร้านเราร้านแรกโอกาสการขายได้ไหมครับ
อ่ะถูก
นี่แหละ
เอาถูก
ได้
ครับผมจะบอก keyword ที่ซ่อนอยู่เลยครับ
โอ
เออยังไง้อ่ะ
ใช่ว่าสินค้าของเราควรใช้ keyword อะไร
โอ
อ๋อเห
นะครับ
้
รอ
แล้วก็30คำทรงพลัง
อืม
นะครับที่ควรใช้ก็คือ30คำเนี่ยนะฮะเราต้องใช้อะไรบ้างที่ทำให้คนหยุดนิ้วอ่านของเราคนแรก
อืม
อ
เฮ้ย อันนี้
ครับ
ืม
โดนใจพี่มากเลยอันเนี้ย
ใช่ครับ แล้วต้องบอกอีกนะครับวิธีการตอบ
อืม
inbox ปิดการขาย
ครับ
เออ
นะครับแล้วก็สินค้าอะไรครับบนโลกใบนี้นะฮะแล้วกลุ่มเป้าหมายที่ควรซ่อนอยู่เนี่ยมัน
อืม
ค่ะ
อืมอืม
คืออะไร
อ๋อ
อืม
สังเกตไหมครับเวลาเราขายไอศครีมอร่อยมากเลยแต่เพิ่นเราไม่รู้ว่าเราจะขายตรงไหนกับ
เออ เออ
อืม
ใครดีจริงไหมครับ
เออ
ค่ะ
นี่แหละครับแล้วสุดท้ายเลยนะครับก็คือสินค้าอะไรขายได้และสินค้าอะไรขายดีครับ
อืม เอาแล
เออถามอ้ย่างเงี้ยดีเลยอยากรู้เลยว่าถ้าหากว่าตอนเนี้ยอยากจะลงเรื่องสินค้า
ว ถูก
ครับ
อะไรที่ควรขาย
ก็สินค้าที่ทำให้ผู้หญิงแบบนี้ครับสวยกว่าเก่าขาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยผอมกว่าใครแล้วก็ใหญ่กว่าเดิม
นี่
โอ้โห
โอ้ยอยากเรียนเลยอ่ะ แค่นี้พี่อยากเรียนเลยเออแค่
เออมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ใกล้ตัวเรื่องใกล้ตัว
ใช่ครับก็คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าจริงๆสินค้าทุกคนเนี่ยบอกว่าอยากจะขายของที่ชอบจริงไหมครับอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ผมจบไอทีผมอยากขายไอที
อืม
แต่เผอิญว่ามันต้องเป็นสินค้าที่สวยกว่าเก่าขายกว่าก่อนนะครับมันคือสินค้าที่มันโดนแค่นั้นเอง
อ่
อยากจะพัฒนาให้มั
นะครับ
า
นดีขึ้น
ใช่แต่เนื่องจากว่ามารายการนี้นะครับมารายการนี้เนี่ยครับผมให้โปรโมชั่นแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆอยากจะสอนเป็นตำนานเพราะว่าตอนนี้สอนไปทั้งหมด150คนละ
อืม อืม
โอ้โหเยอะ
อืม
นะฮะ
นะ
150รุ่น
อืม
ทั้งหมด 150,000 คน
โอ
สอนไป้แสนกว่าคนละตั้งใจว่าสิ้นปีนี้จะสอนให้ได้
150รุ่น
300,000 คน
เอา
ก็เลยจัดโปรโมชั่นอย่างนี้ครับโปรโมชั่นก็คือ3+3ไปเลย
อืม
อ่ะ
นะครับเรียน
3 บวก 3 คือ
ยังไง
6วัน6วิชาไปเลยครับ
ค่ะโอ้โห
6 วัน6 วิชา
นะครับ 3 วันแรกเนี่ยเป็นวิชา
แม่เตรียมตัวจดแม่จดเลย
จดแล้ว
เกี่ยวกับ Facebook Marketing นะครับอีก3วันเนี่ยจะสอนเทคนิคหนึ่งครับ
อ๋อ
TikTok Marketing
อ๋อเหรอ
พี่เชื่อไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยฮะไม่ต้องสวยเหมือนพี่ใหม่ก็ได้นะครับ
อ๋อ
อ่า
ก็โด่งดังได้
อืม
อ่าจริงถูก
เออเออ
จริงไหมฮะ
ต้อง
จริงจริง
TikTok Marketing ทำไง Line Marketing ยังไง แล้วก็ YouTube Marketing ครับ
อืม
เออ
อืม
3+3 จาก 8,900 บาทนะครับปกติเหลือ
อืม
89 บาท ตอนนี้ให้ฟรีเลยครับ
เดี๋ยวก่อน้
โอ
จาก 8,000 กว่าเหลือ 89 89 ไม่พอฟรีเลยนะตอนนี้
<laughs> ฟรีเลยครับสำหรับรายการนี้ครับ
โทรไปยังไงที่ไหนเบอร์อะไรคะ
นะครับสามารถติดต่อนะครับมาที่เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะฮะ 0805162896 ครับ
ค่ะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ 0805162896 หรือ add ไลน์มาที่ at ตัว at sign นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ AI 289 ครับ
อ๋อเหรอจำเป็นไหมว่าต้องเป็นรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นแม่ถ้าสมมุติว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ของใหม่
ครับ
เออ
สามารถเรียนได้ไหม
จำกัดวัยไหมคะจำกัดวัยไหม
ส่วนใหญ่ ลูกศิษย์ผมอะส่วนใหญ่จะเป็นวัยเก๋า
อ๋
อ๋อเหรอ
ครับส่วนใหญ่
อ
รุ่นเดอะรุ่นเดอะ
เป็นวัยประมาณสัก40 up นะครับประมาณขึ้นเพราะอะไรครับเพราะคนรุ่นนี้นะครับจะเหมือนกับอย่างนี้ครับมีคนถามว่าแล้ววัยเก๋าเนี่ยเขาจะเรียนรู้ไหม
อ่า
อ่า
อืม
เข้าใจไหมพี่สังเกตไหมครับเวลาเราฟังนิทานเนี่ยนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า
อืม
ทำไมกระต่ายเนี่ยกับเต่าทำไมเต่าถึงชนะกระต่ายเรื่อยไปเ
เอ
อืม
อ
พราะจริงๆไม่บนโลกอะไรไม่มีคนเก่งครับมีแต่คนทำซ้ำและสม่ำเสมอ
ค่ะ
อ
เท่านั้น
เออถ้าอย่าง
ครับ
่า
นั้นขอโปรแบบซ้ำๆเลยค่ะว่าต้องโทร
ขอ
อืม
ไปที่เบอร์ไหน
โปรโมชั่นนะครับวันนี้นะครับเอา6วัน6วิชาไปเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
4แพลตฟอร์มนะฮะเบอร์โทรนะครับมาที่เบอร์
อืม
0805162896 ครับ 0805162896 หรือ add ไลน์มาที่ตัว at นะฮะ at กลมๆก่อนนะฮะแล้วก็ AI 289 ครับ
คือไม่ต้องรออะไรแล้วอ่ะคือคุณผู้ชมไม่ต้องรออะไรแล้วตอนนี้หนูอะขนาดตัวหนูเนี่ยนะคนตามเพจเยอะมากยังแบบยังไม่มีความรู้ด้านการนี่แหละการเรียนรู้ในเรื่องการขายออนไลน์
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ฟรีนะ
อืม
ครับให้
อ๋อ
อืม
สิทธิพิเศษเลยเพราะว่านะครับมารายการนี้
ค่ะ
<laughs> ดีใจมากๆเลยนะครับที่มาเจอตัวจริง
ดีใจมากมันเหมือนกันค่ะดีใจมากเหมือนกัน
ที่เบอร์ 0805162896 หรือว่า add ไลน์ที่ @AI289 นั่นเองอาจารย์พอจะบอกเคล็ดลับได้ไหมว่าสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่มีความรู้ทางด้านออนไลน์เลยอย่างเงี้ยเขาแบบว่ามาเรียนปุ๊บแล้วเขาจะได้แบบเทคนิคพิเศษแน่ๆ
ครับ ครับต้องบอกเลยครับว่าจริงๆนะฮะในการที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะพี่ไม่ว่าจะเป็นทุกอาชีพเนาะวันนี้ผมอยากจะเป็นพิธีกรที่เก่งเหมือนพี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นผู้บรรยายที่สุดยอดเหมือนพี่เนี่ยจริงๆมันต้องเรียนหาโค้ชให้เจอครับ
อ๋อ
ถ้าวันนี้เราเจอโค้ชที่ดีนะครับแล้วเราโค้ชคนนั้นถ่ายทอดแบบเต็มที่ผมว่าเราสำเร็จได้แน่นอน
นี่ไงนี่
นะครับเขาบอกว่านกไม่มีขนคนไม่มีความรู้บินขึ้นที่สูงไม่ได้ครับ
โอ้โหคมมากอยากเรียนอีกแล้ว
ครับ
อ่ะย้ำเบอร์อีกนิดนึงค่ะ
ครับ สามารถโทรมาที่เบอร์โทรนะฮะ 0805162896 ครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ 0805162896 หรือ at sign นะครับไลน์ไปเพิ่มเพื่อนนะครับ at นะครับ AI 289ครับ at sign AI 289ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณอาจารย์อ๊อฟมาก
สุดยอดอาจารย์อ๊อฟ
ๆเลยนะคะ
ครับ
ค่
คราวนี้แหละหลาย
ขอบคุณพี่ทั้งสองท่านนะ
ๆคนนะ
ะ
ครับ
ที่ทำแบบออนไลน์นะ
เอ็กเปิดจริงๆ
ครับผม
คอนเทนต์เป๊ะปังแล้วก็ดังแล้วก็รวยแน่นอนค่ะแต่
ถูกต้องค่ะไปแน่นอน
ยินดีครับ
ว่าวันนี้ค่ะ เวลาของเราหมดลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับฟาดข่าวบันเทิง สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ถึงบ่าย3ครึ่งวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สุดยอด